ครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับในช่อง Hoo AiWiT นะครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการใส่เลขหน้า Word นะครับ มันเป็นปัญหาโลกแตกเลยนะครับ ที่ทำให้เด็กหรือผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ย บางคนเนี่ยยังใส่เลขหน้าไม่เป็นนะครับ อยากจะใส่หน้านี้หน้าปกเนี่ย ให้ไม่มีนะครับ แล้วก็เลขหน้า คำนำเนี่ยให้เป็นกอไก่นะครับ ส่วนสารบัญเนี่ยขอไข่นะครับ แล้วก็เนื้อหาเนี่ยเริ่มตั้งแต่หนึ่งตามปกติเลยนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ สิ่งที่เราจะทำก็ต้อง เป็นการใส่เลขนะครับ การใส่เลขเนี่ยเราก็จะใส่เลขอ่า เลขหน้านะครับ ตามปกติเลยนะครับอ่ะตามปกติของเราก็คือกด นะครับ แล้วแต่ครับอยากได้ซ้ายกลางหรือขวานะครับ อันนี้จะเป็นมุมบนนะครับของหน้ากระดาษ คลิกไปนะครับ อ่ะพอได้เลขแล้วนะครับ เลขหนึ่ง สอง สาม มันคือมันเรียงตั้งแต่หน้าแรกเลยนะครับ ของผมสร้างมาก็จะมีสิบสองหน้านะครับ ก็จะสุดที่บรรณานุกรมนะครับ อ่ะทีนี้ ผมก็จะมาสอน ต่อไปนะครับ ต่อไปนี้ก็ จะเป็นการ แบ่งหน้านะครับอ่ะ ฟังดีๆนะครับ เป็นการแบ่งหน้า ถ้าเราอยากแบ่งตั้งแต่เนื้อหานะครับอ่ะอันนี้คือสารบัญนะครับ ปุ๊บเราอันนี้คือหน้าสารบัญนะครับ เราจะแบ่งจากสารบัญเนี่ย มาเนื้อหา คือ เลขนี้ต้องกลายเป็นเลขหนึ่งนะครับ เพราะเนื้อหาเราจะเริ่มตั้งแต่หน้าที่หนึ่งนะครับ เราก็คลิกที่หน้าของสารบัญนะครับ เข้าที่เค้าโครงครับ ตัวแบ่งนะครับ แล้วก็หน้าถัดไปครับปุ๊บอ่ะพอหน้าถัดไปเนี่ย หน้าของเนื้อหานะครับ จะเด้งลงมาเราก็ปรับให้คืนสภาพเดิมนะครับ อ่าให้มันอยู่ตรงกลางอ่านี่คือคืนสภาพเดิมของมันนะครับ เรามาดับเบิลคลิกที่ตรงหน้านี้นะครับ อ่าสังเกตได้ว่า ท้ายของกระดาษส่วนที่หนึ่งนะครับ จะเปลี่ยนไป กลายเป็นหัวกระดาษส่วนที่สองนะครับ อ่า ลองสังเกตแผ่นบนดูก็ได้นะครับ นี่นะครับ ตัวที่เรายังไม่ได้แบ่งก็จะเป็นท้ายกระดาษส่วนที่หนึ่ง กับหัวกระดาษส่วนที่สองอ่ะเห็นไหมครับ พอเราแบ่งแล้วมันจะกลายเป็น ส่วนที่สองนะครับ เอาขออภัยครับ อันนี้เป็นหัวส่วนที่หนึ่งนะครับ อ่าทีนี้นะครับ อ่า พอเราได้อันนี้นะครับ ให้มาคุมดำที่เลขที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้นะครับ มันจะมีเหมือนก่อนหน้าเนี่ย ตอนเนี้ย ลิงก์ของเลขหน้าเนี่ย <coughs> ยัง เหมือนว่ายังลิงก์อยู่กับหน้าที่แล้วนะครับ เราก็เอาลิงก์ออกนะครับ ลิงก์กับส่วนก่อนหน้านะครับ กดติ๊กออกครับ พอติ๊กออกแล้วเนี่ย เห็นตรงที่ผมบอกไหมครับ เหมือนก่อนหน้าเนี่ยมันจะหายไปครับ ให้เราคลิกขวาคลุมดำนะครับ คลุมดำแล้วคลิกขวานะครับ จัดรูปแบบเลขหมายหน้านะครับอ่ะเราจะเริ่มหน้าเนี้ย เป็นหน้า แรกนะครับ เป็นเลขหนึ่งนะครับอ่ะกดเนี่ยครับ เลือก เลือกเป็นหนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วเราก็แต่ก่อนมันอยู่อย่างนี้นะครับ ให้คลิกที่เริ่มที่มันจะเด้งขึ้นมาเป็นหนึ่งนะครับ กดตกลงครับ นี่ เห็นไหมครับ จะกลายเป็นเลขหนึ่งเลยใช่ไหมครับ อ่าพอเป็นเลขหนึ่งเนี่ย หน้านี้ก็จะเรียงเลยครับ หน้าที่สอง หน้าที่สามหน้าที่สี่เนื้อหา หน้าที่ห้า หน้าที่หก หน้าที่เจ็ดนะครับ หน้าที่แปด หน้าที่เก้าอ่า มาดูนะครับ ทีนี้หน้าที่เก้าเนี่ยทำอย่างไรครับ หน้าที่เก้าเนี่ย ทำแบบเดิมเลยครับ ให้เราไปคลิกที่เค้าโครงนะครับ เรากดที่เนื้อหาหน้าสุดท้ายนะครับ ของเนื้อหา กดที่เค้าโครงกดตัวแบ่งนะครับ กดหน้าถัดไปครับ นี่มันก็จะแบ่งให้ว่าหน้าถัดไปนะครับ เราก็จัดหน้าเหมือนเดิมนะครับ จัดรูปแบบ ทีนี้พอแบ่งแล้วเนี่ย เหมือนเดิมครับ มันยังเหมือนกับก่อนหน้าอยู่ครับ ให้เราคลิกลิงก์ออกนะครับ เราลบทิ้งเลยครับ เพราะว่าบรรณานุกรมเนี่ยเราไม่ได้ใส่อะไร ปุ๊บ อ่า จบ ทีนี้ นี่นะครับ เนื้อหาก็ยังเป็นหน้าที่แปดนะครับ มันก็จะเรียงนะครับ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับ อ่า พอมาถึงหน้าที่หนึ่งปุ๊บ อ้าว สารบัญยังเป็นสาม คำนำยังเป็นสอง หน้าปกเป็นหนึ่งนะครับ ทีนี้ เราจะเปลี่ยนคำนำเนี่ยให้กลายเป็นกอไก่นะครับ แล้วทำเหมือนเดิมครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ กดที่ หน้าก่อนหน้าของคำนำนะครับ แล้วเราก็เข้าไปที่เค้าโครงครับ ตัวแบ่ง หน้าถัดไปครับปุ๊บ อ่า มันจะได้รูปแบบแบบนี้นะครับ ให้เราจัดหน้าคำนำใหม่นะครับ อ่าจัดหน้าคำนำปุ๊บ ให้เราดับเบิลคลิกไปที่ เลขสองนะครับ ที่มันยังค้างอยู่นะครับ เอาลิงก์ออกครับปุ๊บ อ่า ทีนี้คลิกขวา ดูดูช้าๆนะครับ คลุมดำ คลิกขวาครับ จัดรูปแบบหน้าหมายเลขหน้า อ่ะ ทีนี้นะครับ เราต้องการเป็นกอไก่ครับ เลือกหาที่เป็นกอไก่ อ่า เจอแล้วครับ นี่นะครับกอไก่ กดที่เริ่มต้นครับ มันจะเรียงตั้งแต่กอไก่ขอไข่นะครับ คอควาย มันจะเรียงไปเรื่อยๆนะครับ กดตกลงครับปึ๊บ อ่า ทีนี้พอเห็น ค่าหน้าคำนำเนี่ยเป็นกอไก่นะครับ เราก็เลื่อนมาดูสารบัญครับ เป็นขอไข่ครับ ปกติ แล้วหน้าต่อไปของเนื้อหาเนี่ย พอเราแบ่งไว้ตรงนี้นะครับ มันก็จะเริ่มเป็นหนึ่งนะครับ ตามปกติ แต่ทีนี้หน้าปกของเราเนี่ยยังเป็นหนึ่งเนี่ย อันนี้คือเราไม่ได้ลิงก์อะไรกับใคร คือลบทิ้งได้เลยครับ อ่า นี่นะครับ ก็ สามารถใช้ได้ เป็นความรู้นะครับไม่มากก็น้อยนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่ ต้องการหาอยู่นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ